ฉันไม่มีพ่อ ฉันเติบโตมากับแม่ที่เป็นแม่เลี้ยงเดี่ยว ตั้งแต่ฉันจำความได้ ฉันก็เห็นแต่อีแก่นี่ มันชอบแทนตัวเองว่าแม่ และชอบเรียกฉันว่าลูก ฉันงงมากเลย หน้าฉันกับมันก็ไม่ได้เหมือนกันสักนิด จะเป็นแม่ลูกกันได้ยังไง อีกทั้งฉันยังเป็นแมว ส่วนมันเป็นมนุษย์ มนุษย์หนังเหี่ยว งงมาก จะเป็นแม่ลูกกันได้ยังไงกัน มันชอบหาเปียกหาเม็ดมาให้ฉันกิน และทุกสิ้นเดือนมันชอบเปลี่ยนยี่ห้อเปียก เปลี่ยนไปเรื่อยตามยี่ห้อไหนจะลด ส่วนเม็ดมันให้กินแคตตี้บอสเพราะว่าของเขาดีจริงๆ ตั้งแต่ฉันจำความได้ ฉันไม่เคยมีพ่อเหมือนคนอื่น ฉันเติบโตมากับแม่แค่คนเดียว มีแต่แม่ ฉันสงสัยมากว่าทำไมฉันถึงไม่มีพ่อเหมือนคนอื่น ทำไมฉันถึงมีแต่แม่ พอฉันได้มองหน้าอีแก่นี่ชัดๆ ฉันถึงได้เข้าใจว่า เพราะว่าหน้าของมันนั้นทั้งแก่ทั้ง